พี่น้องสบายดี
สบายดีพี่น้องเบิดสู่หูสู่คนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่ดาว
ตัดได้วัดลืมแหละ
บ่ดาวกำลังสิตัดหญ้ามื้อนี้ว่างเลย
ตัด ตัดได้วัด
ก็เลยสิมาตัด เพิ่นว่าบ่ได้ตัดแต่เหิงแล้วพุ่นน่ะ ตัดแนวใดตัดแนวใดอยู่ <laughs> ตัดจั่งใดล่ะบัดนี้ เบิ่งเด้อเบิ่งพ่อสิเฮ็ดนี่ลูกเบิ่งพ่อสิเฮ็ด ตัดออก หืม อืม พอตัดหญ้าลูกอื้ออื้ออยู่ลูกชายก็ได้ จังแปน โอ้พยากับขาวๆมันยางมาได้ไส มันบ่อยากเข้าปานใดเลยวัดนี้ พอตัดหญ้าลูกลูกชายเขาก็เบิ่ง เดี๋ยวเบิ่งพ่อบ่หึ พอตัดหญ้าลูกห่วยห่วยห่วย สวัสดีครับเสื้อหนามอมแมมซะลูก มันบ่อยากเข้าอะ
มีเด็กสี่คนสี่มีเกียรติ ตัดแต่อีก
แหละบ่ได้อึดเพิ่นตัด ตัดอยู่พุ่นแล้วพี่น้องพุ่น มันหกแฮง งัวก็บ่กินหญ้านี่น่ะบ่กิน หึ เบิ่งบักอันดีโดปีโป้ มันย้าน <laughs> ตัดให้มันแปลน อืม พอได้ตัดหญ้าพอได้ตัดหญ้า ถ้าก็ไผ่น่ะก็อู้ยหญ้าเต็ม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยกินข้าวหากะยาไป เปื่อนกับเปื่อนเพิ่นน่ะได้ยังได้ พาเพิ่นลงมาเลาะ สวัสดีครับ ถึงคอ บ่อยากอยู่อยู่เที่ยงกับบ่อยู่ เลยพาลงมาเลาะเบิ่ง ตัดหญ้าอยู่สวน ไปให้งัว สวนกล้วยเฮาก็ สิได้มี สิได้กลนกล้วยมาปลูกอีกได้นี่พี่น้องเอ้ยคุ้มนะ ขยายออกไปน้ำมันยาค่ะขยายคือกัน คนก้นเอาเหงากล้วยมาปลูกอีกได้นะบ่เรากลนหลุมไว้นะ
เป็นหูนะครับ
อืม
กวดไปให้งัวก็ได้
แม่นกล้วยไปให้งัว บ่เบิ่งเด้อห้ามพอสิติดจักนี่เบิ่งเด้อ น้องซะ หญ้าหลายแต่หญ้าดกดกพี่น้องอยู่สวนกล้วย จักมันฮ้อนบ่ จักก็ปิดไว้อั่น ปลดลงก็จัก
ไปไกลเด้อ
อืม ไปลูกเอาใกล้ๆลูก อืม แล้วเราเอาขาดมากวดเอาให้หน่อย ปุ้ยเฮ็ดหยังปุ้ย เฮ็ดปลาบ่ปุ้ย ต้นงิ้วแม่ย่าเอามาปลูก น้อง เอาลงเสียง หญ้าดกอยู่บ่ได้เอางัวขึ้นมา พาเพิ่นนั่งเบิ่งพอเพิ่นพี่น้องเอ้ย เออ น้องเนยเอ้ยเนยเอ้ยเบิ่งปลาลุงดู <laughs> หากะตื่นนอน หามกะงอแงอยากนอนกะพอเพิ่น อยู่ตัดหญ้าแล้วกะพอเพิ่นเผาพี่น้องเอ้ย น้องเนยกับอะไรง่วงขึ้นมาแล้ว มื้อนี้ก็ครึ้มฝนแหละสงสัยมื้อแลง ตกอีกแน่นอน ได้บ่ ยิบแล้วตอนนี้ก็ น้ำน้องเฮา เริ่มอยากใส่เอาขี้แกบลงหลายเติบไปแล้วนี่พี่น้องเอ้ย หาหกสอบแล้วลงน้อง น้องใหม่ กำลังพากันไล่งัวเข้าคอกยามแลง
ย่างสมา อ้าวยังไม่เอาอยู่เด้อค่ะ นี่ก็ฝังที่ร้านยามัน มันทนที่
จะเห็นขาดอยู่ไหม
ฮะ
ขาด
ขาดอ้าวอ้าวก็บ่ในสวนน่ะ
อ่าดาวคือบ่เห็น
มองมันตัดหญ้าที่ขีดก่อนได้ สวนลูกผิกได้
บ่ อืม
ข้าไปสวนลูกผิกมันขาดหญ้าแต่ผมให้มันออกเลย
อยู่ เออ
คนพี่น้องว่า
ไปผูกโอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งไปผูกอันเชือกงัวใส่คอโอ้ยอึดแนวเฮ็ดเบิ่งดูป่าลุง
ว่าใครชวนน่ะ มันดึงไปเฉยได้น่ะ
เออ
ขาดอีดอก
จักหน่อยก็ตายมาเนยโอ้ยเบิ่งดูคว
เห็ดจักเสือเด้อ
อย่าเฮ็ดเด้อวันนี้เด้อ
ผูกแอวยังไม่ผูกเด้อ
แนวนี้มันก็ยังอันนั้นใดนี่นะ แบบมันดึงอะเนาะแม่
ไปจะไปแพ้บ่ฮะ
แก้นะบ่ทันใด
ไปผูกข้อแห่งคักนะฮะ
ลิ้นทางออกมาแล้วแหละนะว่าบ่เชื่อ
ได้จังไปผูกใส่ข้อน่ะได้ดูโอ้
เออเพอแป๊บเดียวไปเกี่ยวใส่คอ
ไปสิแนมเนาะว่าจะผูกอย่าเฮ็ดจักเสือเด้อ
เฮ็ดจักเทื่อเด้อบัดนี้เด้อ บัดงัวมันแล่นนั่น
แอวยังไม่ให้ผูกแอวขาดมันดึงไปแล้วแอวขาด
คอขาดแล้วบัดนี้จื้อไว้เด้อบัดนี้เด้อหาชาคือกัน
อย่าไปดึงผูกใส่แอวใส่ข้อ
โอ้ยเคย
ใส่มือยังไม่ให้เกี่ยวใส่
แม่นขนาดมือยัง
มือสิขาด
ไปไปผูกใส่คอ
ดึงเชือกมันหลุดแล้วก็หลุดไป ข้างบนผูก
มันแห้งได้นี่เบิ่งให้ชนเข้าก็จริงเนาะแม่เพื่อดึงเพื่อสิไปนะโว้ย
ดึงมันยากดอก เป็นมือ
ได้ไหมว่าตัวนั้นผูกอยู่นอกบ่
งัวเป็นคือกัน
ผูกนอกจักโต
สอง
อ๋อผูกอยู่นอกสองโต
อยู่ในอยู่ในสิบ
ใช่ไรแดงหน่อยจ้ะนะ
สิบโต สิบเอ็ดสอง สองสิบสองโต อยู่ในใน
อย่าหาเห็ดได้เนยเอ้ย ตายย้อนเด้อสิบอกให้
ดึงบ่แพ้มาได้หันไป แต่ดึงมือยังบ่อยากไปเลยคือ
อืม นี่คันผูกคอนี่แห้งได้นี่
คือ
มาดึงทื่นไปนี่ห่วย
พอดี
บ่เห็นเลย
เห็นหน้าแม่หน้าพ่อ
เออบ่เห็นหน้าไผเลยแล้วบัดนี้
ท้องท้องค่ะ
ไปอยู่คนละโลกเลยแหละ เพิ่แป๊บเดียวบ่ได้น้องเนย
อยู่โลกสวรรค์ผูก
ไอ้จะดึงเอาไปผูกจะข้อไว้แหละ
เออ
ชุดนี้แห้งคักนี่ชุดนี้แห้งคักนี่
เออเฮียนโลดแล้วนี่เฮ็ดลองเบิ่งโลดแล้วนี่คำบ่
ชุดนี้แห้งคักนี่
คักแน่โลดซุมนี้นะยังบ่ทันได้ชนเข้าเลยนี่แม่งามตัวนี้นะ
ดึงยังบ่อยากไป
มันอยากเป็นตุ่มอีกแล้วบ่นี่
นะ
ตัวนี้แต่ว่าเป็นตุ่มนะ
อืม เออที่แหละ ตัวที่แตกก็ตัวที่แหละมา ยัง ยังอยากอยู่จนเบ่งเลยก็ได้
อ้าวขี่ก็อยากขี่มันจะผูกไว้ไส
ปูจะเอาเขาปูนะข้อกู
โอ้ยเบิ่งให้นะ อ่ะมันขี่ก่อนจ้ะ ไป
ขี่อยู่
หยุดอ่ะนายมาตีมันเลย
แค่แค่ อย่าพลาด
มันสีใส
ตัวเป็นยังไงนะไปไป
เออมันจะกินข้าวแล้วมันจะกินข้าว
เฮ้ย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  ดื้อเด้อฮะ ไม่จะโตดื้อเด้อ
อืม
แล้วเข่านี่เต็มกระตุกเลย เต็มได้ที่หนึ่ง
อืม
กับเข่าเต็มมึงกระตุกได้ที่หนึ่งเลยเรื่องกินน่ะ
น้องเนยเพิ่นสิว่าของเล่นๆเพิ่นแหละ มันบ่ได้เล่นๆเด้อเนยเด้อ ถึงแก่ชีวิตเลยแหละนี่
อยู่ แต่มาเผายังผูกดึงบ่แพ้ปล่อยไปเลยไอ้จะไปผูก แต่มือก็จะเกี่ยวใส่ได้
เพื่อนก็ยังพอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย งัวก็
ว่างมีแต่ไก่
ยาก
ยำแท้ ให้จื้อให้จำไว้บัดนี้ โอ้ยเฮาตกใจนำน้องเนย เก็บแนวบ่เฮ็ด งามอยู่เขาปีนี้ มาเห็นเห็ดเพาะนางอีกแล้วพี่น้องเอ้ยกลางคันแท่นา แซ่บเห็ดเพาะน่ะ มื้อเช้านี่ก็ได้ไปประมาณสิบกว่าดอก ก็เห็นอีกห้าก็ออกมา พอกันใหม่เด้อพี่น้องขอบคุณพี่น้องเบิดสุขุสุคนที่เข้ามารับชม